เมื่อเช้าโน้ตก็มานี่นะลืม มือเปื้อนหนึ่งก็ได้อ๋อโน้ตทำปลาใช่ไหมคะเนาะ อุ้ยพี่แมวนกจับปลาได้ไหม
ไม่ได้
กระโดดจึ๊กเอาเมื่อกี้นี่
ยังไงเป็ดน้ำไปแล้ว ดำน้ำไปหานกสีขาวแล้ว แต่ห้ามมาโผล่ตรงนี้นะ โน่นไปโผล่ใกล้นกสีขาวแล้วเห็นไหม
เห็น
ตัวนี้แหละตัวนี้แหละไอ้ตัวนี้แหละมันป่วนปลาเมื่อกี้
หมด หมดอีกแล้วหมดอีกแล้ว
<laughs> ไปแล้วสีขาว มันมาดำน้ำโผล่ๆอยู่แถวเนี้ยปลาหาย
เขาบ่ได้บินโฉบขึ้นนกกระสาเนาะ
เขาดำเอา
อืม
ขอบคุณมากนายนะคะขอบคุณมากมายขอบคุณลมบนนะคะวันนี้ลมแรงมากเลยขอบคุณมากค่ะ
ทำไมหนูร้อนล่ะลมแรง
<laughs> อย่าลืมนะคะได้มาแล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้เกษตรในเมืองด้วยนะคะขอบคุณมากมายเลยจ้า วันนี้เราใจเอามากเลยนะคะฝนตกก็กางร่มถ่ายนะคะถ่ายคลิปนะคะ
หมกลมแล้วนะ
ยังไม่เป็นไรกลางนี่แหละแดดจะได้ไม่ร้อน
พี่แมวเอาร่มชายหาด มากาง ฝนมันรินไงเมื่อเช้านี้ ร่มนี่ซื้อตั้งแต่ที่ไอ้ฝ่ายมันปะ
ขายของ
อ๋อขายของ นึกว่าเป็นร่มที่ว่ารับไอ้ฝ่ายรับปริญญามานั่น
ไม่ใช่อันนี้ซื้อตอนขายของนะคะ
โนดหัวเราะ
<laughs>
แกเอาร่มก้มร่มชายหาดมากางเลยนะเนี่ย ใจเอามากอ่ะ
เดี๋ยวจะเอาเปลมานอนเนี่ย
อีกหน่อยแกจะแขวนเปลแล้วอีกหน่อย
<laughs>
แต่มีต้นมะขามต้นเดียวนะถ้ามีสองต้นเรียบร้อยแขวนเปลแท้ ใจเอามาก ตรงที่พี่นั่งมันมีหลังคาพี่ก็เลยไม่ต้องใช้ร่มแต่พี่แมวจะต้องใช้ร่มมันก็เลยไปเอาร่มมา
ฝนมันหยดแหมะหยดแหมะใส่โทรศัพท์ไง
เดี๋ยวดูเถอะ ใจเอาขนาดนั้นนะทุกคนกด love กดไลค์ให้เกษตรในเมืองด้วยเด้อนะ
อย่าลืมนะคะอย่าลืม ปลาหมอคางดำค่ะ
ใจสู้มาก ฝนตกแล้วก็ไม่หนีนะถ้าฟ้าร้องเราไปอย่างเร็ว
ใช่ <laughs> กลัวนะคะ ฟ้าแลบฟ้าร้องนี่กลัวนะคะ ดูกองนี้ดิ ป๊าด พอปลามาเราก็ตกใจอีกเลยค่ะ ป๊าด
ตกใจทุกครั้งที่เห็นปลาเยอะนะ
ป๊าด ปลายังขึ้นมาหลายแท้
กอนี่ไง
<laughs> ปลาอะไรคือหลายที ปลาหมอคางดำนั่นเองเพื่อนๆ
เราตกใจทุกครั้งที่เห็นปลานะทุกคนมันเยอะมาก
มันเยอะมาก ฮะ เขาเปิดเพลงตายแล้ว
ที่ไหน
นั่นไง ปิด